สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และ เฟซบุ๊ก สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้ก็มีสินค้าใหม่มา ให้ดูกัน เออ นี่ เรามาเริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวนี้มันเป็น Body Glow Scrub นะคะ นี่ Scrub ตัวนี้มันผสม พี่นาว่ามันผสมทองคำนะ ดูสีมันสิ อันนี้ราคาเต็มอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท อืม แล้วก็ ต่อไปเป็นตัวเซรั่มทองคำทาผิว นี่ เห็นเปล่า เป็นเนื้อทองคำเลยนะ สีทองเลยนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่ากันเลย มันมาคู่กัน นี่ ขัดเสร็จแล้วก็ทานะจ๊ะ ดูหลอด นี่ก็มายากลนะ แล้วก็ตัวต่อไปมันจะเป็นตัวฟองน้ำ นี่นะ ฟองน้ำมีสองอัน มีสองสี ไม่ใช่สองกลิ่นมั้ง แอปเปิ้ลมีกลิ่น วิตามิน มันผสมวิตามินซีด้วย เออ ฟองน้ำเกลี่ยเกลี่ยหน้านี่เอง นี่เป็นแบบนี้ มันไม่มีกลิ่นนะ นี่ดูสิ แล้วก็เกลี่ยมา นี่นะ มีสีนี้ ราคาเต็มสามเก้าห้านะคะ โปรโมชั่นเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เกลี่ยให้เนียนเด้งสุดๆ นวัตกรรมใหม่นะจ๊ะ ฟองน้ำ แล้วก็มีสีนี้ นี่น่ารักนะ ดูสิ นี่ ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะ เออ แล้วก็ต่อไปเป็นแป้งฝุ่นนะจ๊ะ นี่เป็นแป้งน้ำแร่ผสมกลีบดอกไม้นะ เพียงแค่ปัดดูผิวดูสดชื่น แล้วก็ ตลอดวันนะคะ นี่ เหมือนมาร์กหน้ามาหนึ่งคืนดู นี่นะ มีเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็มีเบอร์สอง อันนี้เบอร์หนึ่งนี่เบอร์สองเห็นปะ นี่มันจะมีพับให้ด้วย นี่แล้วก็แกะนะคะ แล้วก็แปะแปะ ราคาเต็มอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะคะ โปรโมชั่นเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นเอง แล้วก็เบอร์สาม นี่นะ เป็นแป้งโปร่งแสงคุมมันสะใจเพียงแค่ปัด ทาทับเครื่องสำอางระหว่างวันได้ นี่นะ นี่ดูสีแป้ง ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงนะจ๊ะ แล้วก็เบอร์สุดท้ายเป็นแป้งเบจเขียวนะ นี่ ปกปิดรอยแดงจากสิว แล้วก็ดูวิ้งเป็นประกาย อันนี้มีวิ้งวิ้งด้วย นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ เออ พี่นาก็มาแนะนำให้ดู ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะจ๊ะ ไม่ค่อยว่างนะ ปัญหาชีวิตมันค่อนข้างเยอะเหลือเกิน ปากเดี๋ยวนี้ปากส้ม เสลอจริงเลย โอเคนะคะ คลิปนี้พี่นาวก็ไปแล้วแหละมาให้ดูสินค้าใหม่เท่านั้นเอง ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามกันนะ อย่าเพิ่งลืมกันละ โอเคป่ะ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย